วันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ผมไม่ได้กินมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ผมเคยมีแฟนเป็นคนไอร์แลนด์ตอนอยู่ที่อังกฤษนะ ตัวเล็กน่ารักมาก
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
จะขึ้นรูปกูกูกูจะโดนตีนนะครับ โคตรเท่อะ แล้วเราก็ใช้น้ำมันข้าวรำข้าวนะครับ รำข้าว
น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะว่าบางคนเขาน่าจะแบบแล่ให้มันเหมือนแบบผ่าครึ่งออกมาเลย แล้วก็โรลอะ
I got you and your vibes in my mind. I can't get 'em out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟางนะครับ วันนี้ขี้เกียจทำเสียงกระแดะ <laughs> วันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ผมไม่ได้กินมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ไปกินข้างนอก ผมจะรู้สึกแบบไม่ไม่เชื่อใจ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ ผมไม่ชอบอะไรเละๆอ่ะที่ไปสั่งที่ร้านอ่ะนึกออกป่ะ คือมันจะไม่รู้ว่ามันอะไร มันจะเก็บยังไง มันเอามาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมจะทำวันนี้คือ shepherd's pie นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือพายคนเลี้ยงแกะ พายคนที่เลี้ยงแกะไม่ใช่คนโกหกนะ คนที่แบบเลี้ยงแกะที่คอยตอนเขาเรียกอะไรไม่ใช่ตอนแกะเรียกอะไรไม่ใช่ตัดไม่ใช่ตัดไข่แกะครับมันเรียกอะไรนะต้อนแกะนะครับนั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารที่ตอนผมอยู่อังกฤษผมจะกินบ่อยมากนะครับแล้วก็มันเป็นอาหารที่คนไอร์แลนด์ชอบกินนะครับผมเคยมีแฟนเป็นคนไอร์แลนด์ตอนอยู่ที่อังกฤษนะตัวเล็กน่ารักมากนะครับชื่อพิปป้า
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
จะขึ้นรูปกูกูกูจะโดนตีนนะครับนั่นแหละแต่ว่าอาหารที่อังกฤษผมผมมันจะกินอยู่ไม่กี่อย่างนึกออกปะแต่ว่าคือบ้านเขาทำไอ้นี่ให้ผมกินตอนผมไปเยี่ยมบ้านเขาที่ไอร์แลนด์อ่ะมันอร่อยมากแล้วผมจำได้ว่าแม่ผมชอบกินอันนี้แล้วชอบทำให้ผมกินตอนเด็กแล้วผมเออชอบไงแล้วก็ได้รู้เรื่องว่าจริงๆเขาทำกันมาเป็นพันปีแล้วนะเพราะว่าที่ที่ไอร์แลนด์เนี่ยเขาจะมีมันฝรั่งแล้วมันมีช่วงนึงที่คนไอร์แลนด์อดอยากอดตายกันอ่ะมันไม่มีอะไรจะกินเพราะว่ามันมันฝรั่งมันเหมือนเป็นแล้งอ่ะปลูกไม่ขึ้นอ่ะแล้วไม่มีอะไรกินตายกันหมดเลยเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากคนไอร์แลนด์เนี่ยดังอยู่สองอย่างมันฝรั่งแล้วก็เหล้ากินเหล้าเก่งนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่คนไอร์แลนด์อ่ะเอาของในประเทศที่ดังมาใช้อ่ะก็คือมันฝรั่งแล้วก็เขาเลี้ยงแกะกันเยอะด้วยนะครับก็เลยเอาเป็นเนื้อแกะมาทำแต่ผมมันไม่ไม่ค่อยชอบทานเนื้อแกะก็เลยใช้เนื้อวัวนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับไม่ยากนะครับ โคตรเท่อะ ถ้าพาสาวมาอย่างเงี้ยเออกินอะไรป่ะอ๋อเอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไรเอาเอาโค้กอ๋อโอเค โคตรเท่อะ อ่ามาอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือจะเห็นว่าผมต้มมันฝรั่งอยู่นะครับตอนนี้ผมต้มมันฝรั่งอยู่ผมจะเอามาทำเป็นมันบดนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะมาเตรียมส่วนผสมที่เราจะเอามาทำไส้ก่อนนะครับอ่ะอย่างแรกเลยคือแครอทอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตัดแครอท
พี่ร้องเพลงที่มีแครอทให้ฟังหน่อย
หนูเอาแครอทมาฝากเหรอแต่ผมไม่อยากทำเสียงพม่าผมไม่อยากล้อมันจริงๆมันเราไม่ควรไปร้องเพลงนั้นมันคือการเหยียดมากเลยนะก็สงสารคนพม่าคือเราคนไทยชอบไปแกล้งเขานะเว้ยตอนเจอแบบเด็กเสิร์ฟพม่าอะไรชอบไปบอกเนื้อแครอทมาฝากอะไรเงี้ยใช่ไหม
ชอบพูดไม่ชัดใส่เขา
เออผมรู้สึกแย่เลยทุกครั้งเลยเขาคงเขาก็ยิ้มยิ้มไปเขาคิดในใจไอ้สัตว์เอ้ย ที่เขาห่อข้าวด้วยเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกเขาไอ้สัตว์กูไม่ต้องมาทำงานบ้ามึงมึงตายไปแล้วภาษาอะไรยากสุดในเพื่อนบ้านเราเขมรปะ
พี่พูดพม่าให้ฟังหน่อยยากปะ
พูดไม่เป็นมึงบ้าป่ะไทยกูยังพูดไม่ค่อยชัดเลย
เวียดนามฟังยาก
เอาเอาจริงๆนะคือผมรู้ว่าในยุคนี้มันไม่ควรพูดอะไรแบบนี้มันพูดไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนมันดราม่าอะไรง่ายมากแต่จริงๆแล้วคือสมัยตอนผมเด็กๆอะเราไม่ได้ไปเหยียดใครเราไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครถูกป่ะแต่เราพูดอะไรที่มันเป็นแบบเขาก็พูดเกี่ยวกับเราอะเราไม่ได้ไปแบบเหยียดเขาหรือไปบูลลี่เขานะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเพื่อนผมตอนเป็นคนเวียดนามอย่างเงี้ยแล้วเขาคุยกับผมเป็นภาษาแบบเขาคุยกันเองภาษาเวียดนามอะเขานินทาเราหรืออะไรเงี้ยเราได้ยินแล้วผมรู้สึกว่ามันฟังยากมากอะผมรู้สึกเหมือนเสียงกีตาร์ที่สายหลวมมาตอนเขาพูดอะนึกออกไหมเหมือนแบบดีดกีตาร์สายหลวมอะ มันฝรั่งนี่มันหอมนะจริงๆแล้วอะเราต้มมันเสร็จเราก็เอามันมาวางไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำมันบดกันพายเนี้ยเป็นพายที่เราไม่ได้ใช้แป้งพายเลยไม่มีเนื้อใช้หมูได้ครับจริงๆคุณจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับจะใช้ไก่ใช้อะไรก็ได้แต่ผมไม่แนะนำนะแต่ใช้หมูได้ไม่ค่อยอะไรอะไรมากก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเมนูนี้จริงๆแล้วเนี่ย origi คือเขาใช้แกะแต่ผมไม่ชอบกินแกะผมก็เลยใช้เนื้อแต่คุณจะใช้หมูใช้อะไรก็ได้ครับแต่ถ้าอร่อยก็คือเนื้อกับแกะแหละเครื่องเทศนะครับที่เราควรซื้อนะครับมาใช้เนี่ยจริงๆคุณจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น origi เลยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่เครื่องเทศเยอะนะครับแต่ผมชอบนะครับผมรู้สึกว่ามันทำให้พายมันมีกลิ่นพิเศษมาหน่อยนะครับเราจะใช้โรสแมรี่นะครับแล้วก็ไทม์นะครับไม่ใช่เวลานะครับแต่ว่าเป็นเครื่องเทศแล้วก็สับนะครับให้ละเอียดเลย สบู่ที่ผมใช้ก็เป็นโรสแมรี่นะโรสแมรี่กับน้ำมันมะกอกดีมากเลยหอมมากคืออาบน้ำเสร็จปั๊บรู้สึกเข้าเตาอบได้เลยอะแต่หอมจริงก้อนสามร้อยกว่าบาทแต่ดีใช้ได้นานมากใช้เป็นเดือนจริงๆผมอะต้องขาวกว่านี้นะผมต้องผิวเหมือนหนุ่ยอะมีแต่คนอยากเห็นแต่หนุ่ยเป็นคนอายกล้องแต่หนุ่ยขาวมากแต่หนุ่ยมันทาครีมกันแดดผมไม่เคยทาครีมกันแดดเลยผมไปเที่ยวทะเลไปเล่นเรือใบอะไรไม่เคยทาเลยผมไม่ชอบทาครีมมันหนืดแล้วก็ต่อมานะครับเวลาของเรา time time แม่งหอมจริง
สมมติว่าถ้าเป็นไปเดทสาวเดทหนุ่มแล้วเขาทาย มาหกตัวเลย
ไม่ได้แต่โรสแมรี่ได้อยู่น้ำหอมชอบใช้แต่ไทม์เนี่ยใส่กับปลากับหมูกับไก่ กับเนื้อก็ได้กับหมูกับอะไรก็ได้อะหอมมากนะครับถ้าคุณจะทำอาหารฝรั่งเนี่ยแล้วคุณคิดอะไรไม่ออกใช้ไทม์บ้านเราชอบพอทำอาหารฝรั่งไม่รู้จะใส่อะไรชอบใส่โอริกาโนมันไม่ค่อยเข้าผมแนะนำนะครับถ้าคุณจะใส่โอริกาโนหรือใส่อะไรแล้วคุณอยากแต่ว่าคุณจะทำอาหารฝรั่งแล้วคิดว่าเออมันควรจะมีเครื่องเทศมีอะไรหน่อยอะสองอย่างนี้ครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับโรสแมรี่หรือไทม์ไทม์ก็จะแบบนานาชาติหน่อยถ้าโรสแมรี่ก็จะเป็นพวกอาหารอิตาลีเป็นหลักไทม์กับมะนาวเนี่ยโอ้โหทำกับไก่กับปลากับอะไรโคตรหอมเลยแค่ใส่มะนาวกับไทม์มะนาวเหลืองนะเลมอนอ่ะแล้วก็ผสมกันนะครับอย่างนี้ บางคนจะไม่ผสมแต่ผมว่าผสมมันดีมันมันจะได้ไม่มีแบบบางช่วงที่แม่งโรสแมรี่อย่างเดียวบางช่วงไทม์อย่างเดียวจะได้แบบ mix and match ให้มันเข้ากันจริงๆเลยนะครับแล้วเราก็ใช้น้ำมันข้าวรำข้าวนะครับ รำข้าว ไม่ <laughs> ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่ากระทะเราเป็นกระทะไม่ติดอยู่แล้วนะครับเราจะใส่ ผมใส่แครอทก่อนดีกว่า นิดเดียว
ถูกกว่าหมู
ช่วงนี้เออเนื้อถูกกว่าหมูจริงนะเนี่ยนี่เนื้อเราดีด้วยเนื้อนี่แพ็คเราเจ็ดสิบหกบาทอย่างดีนะครับไทยฝรั่งเศส หมูเราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่หมูมันเยอะกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ตีไปก็ยังแพงอยู่แต่แพงกว่าไม่มากแต่ไม่น่าเชื่อนะ คราวนี้เราก็จะปรุงนะครับเกลือ พริกไทยนะครับ แล้วเราก็กดๆอย่างนี้นิดนึงนะครับ คราวนี้ปิดไว้ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมาทำมันบดก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลามันบดอย่างแรกเกลือเหมือนกันนะครับ จริงๆมันจะมีเครื่องให้คุณบดนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาจากบ้านจริงบ้านผมมีมีไปตั้งแต่เด็กแล้วมันไม่ค่อยพังนะครับถ้าคุณไม่มีไม่เป็นไรนะครับใช้ส้อมอะไรใช้ส้อมก็ได้ครับใช้ส้อมกดก็ได้แต่สิ่งที่คุณต้องจำไว้ว่าถ้าคุณจะใช้ส้อมนะแนะนำให้ต้มให้มันมันเละมากๆแล้วค่อยมาทำได้นะครับแล้วถ้าคุณต้องการมันบดที่ฟูๆพยายามซับน้ำก่อนตอนที่ต้มเสร็จถ้าคุณต้องการมันบดที่แบบไม่ฟูมากก็ไม่จำเป็นต้องซับน้ำมากนะครับนั่นคือเทคนิคที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าชอบอยากกินฟูๆอ่ะที่มันเบาๆอ่ะซับน้ำวางใส่ทิชชู่หลังจากต้มอ่ะแล้วก็ค่อยเอามาบดแต่ถ้าคุณต้องการแบบธรรมชาติมันบดทั่วไปก็ให้มันมีน้ำได้บ้างตักมาใส่ได้เลยไม่เป็นไรอ่ะครับมีความชื้นดีบดประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันยังมียังมีเศษใหญ่ๆเศษอะไรอยู่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปใส่นมนะครับผมเป็นคนไม่ชอบกินนมไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับประมาณเนี่ยนิดนึงอย่าให้มันเละครับ แล้วก็เป็น step นี้ที่คนไอร์แลนด์เท่านั้นที่จะทำนะครับคือใช้ชีสเชดเดอร์ชีสนะครับซึ่งถ้าทำแบบมันบดแบบอิตาลีที่ผมกับแอนเดียชอบทำอ่ะเราจะใส่พาร์เมซานแต่พอถ้าเป็นแบบมันบดอเมริกามันบดนู่นมันบดนี่เขาก็จะใส่อย่างอื่นนะแต่ใส่เชดเดอร์ชีสลงไปอ่ะไอร์แลนด์เท่านั้นเอง อ่าคราวนี้เราก็จะใส่ไทม์และโรสแมรี่ลงไปนะครับ พยายามสับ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 ให้เนื้อมันไม่เป็นก้อนใหญ่ๆครับมาทำมันบดต่อ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนยลงไปนะครับประมาณสักสองก้อนสับต้นหอมต้นหอมกับมันฝรั่งมันจะหอมมากมันอยู่ด้วยกันเหมือนคนที่ชอบกิน sour cream and onion อย่างเงี้ยฮะพวกเลพวกมันฝรั่งทอด Pringles อะไรเงี้ยรสยอดฮิตตลอดก็คือ sour cream and onion ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้มันสดชื่นมากขึ้นด้วยก็ดีคราวนี้เราคลุกให้มันแบบเข้ากันโคตรๆเลยนะครับแล้วก็ถั่วลันเตานะครับที่น้องผมชอบล้อผมว่าพายถั่วลันเตา แต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับอันนี้นอกจากพายไก่ผมถึงจะใส่เยอะประมาณเท่านี้กำลังดีครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังคือตอนพวกทหารเรือสมัยก่อนเขาถูกลงโทษอ่ะเขาจะถูกลงโทษไปทำอะไรหรือป่ะบ้านเราก็จะให้เขาไปทำแบบหน้าที่ล้างห้องน้ำทำนู่นนี่หน้ามันแบบไอ้นั่นใช่ไหมถ้าเป็นพวกฝรั่งสมัยก่อนอ่ะเขาจะถูกบังคับให้ไปปอกมันฝรั่งเพราะมันฝรั่งมันเก็บได้นานไงอยู่บนเรืออยู่บนเรือมันต้องเก็บอาหารที่ไม่เสียฮะมีหนูมีอะไรมาก็ไม่เสียไงก็ให้ไปปอกมันฝรั่งปอกทีเป็นร้อยเป็นพันลูกอ่ะเออแล้วต้องมานั่งทำมันบดต้องมาปอกเสร็จทำอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยแค่ละแต่ก็ดีกว่าดีกว่าต้องไปล้างนู่นล้างนี่แค่ห้องน้ำอะไรเงี้ยเราจะมาเตรียมพายเราดีกว่าคราวนี้นะครับเราก็ต้องแพ็คให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำหมูต่อให้ส้มด้วยนะครับเพราะส้มกินเนื้อไม่ได้พยายามให้มันแบบเท่ากันนะบางทีแบบคนชอบทำฝั่งนี้หนาหนากว่าฝั่งนี้บางกว่าเงี้ยพยายามให้มันเท่าๆกันนะครับ แล้วเราก็จะเอามันฝรั่งมาปิดหน้าแทนนมเอ้ยแทนแป้งพายนะครับอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็ชอบเอาแป้งใส่ไปด้วยตอนที่เราทำพายให้ข้างในมันเป็นเหมือนแบบแน่นๆหน่อยผมไม่ค่อยชอบนะครับการทำพายทั่วไปอ่ะเราจะต้องใส่แป้งลงไปในตอนที่เราทำอ่ะแต่ผมผมไม่อยากกินแป้งแบบนั้นผมไม่ค่อยชอบอ่ะส่วนตัวนะแต่จริงๆควรทำนะเพราะมันจะทำให้เราตัดเป็นชิ้นง่ายวิธีตกแต่งก็ง่ายมากนะครับเราแพ็คให้แน่นก่อนพอแพ็คเสร็จปั๊บนะครับเราใช้ตรงนี้นะครับทำอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเข้าไปอบ แล้วก็รอ
It's electric. I get lost in your eyes every time, there's no turning back. Swear I ain't got a chance. Had me caught up in you since the night on the terrace, yeah. You had me falling fast. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura Like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to
อ่ะมาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาเข้าไปในเตาอบเนี่ย เวลาผมไม่รู้นะครับ แต่ผมอยากให้สังเกตดู ข้างบนที่เราทำเป็น ลายๆเนี่ย ให้มันเกรียมเกรียมแล้วแข็งๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเละๆเหมือนมันบดนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบ เริ่มกรอบอะนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเสร็จให้มันสีประมาณนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียก golden brown ภาษาไทยเรียกอะไร สีน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตาลทอง
เออ วิธีเสิร์ฟนะครับ จริงๆมันเป็นพายที่แบบอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้เป็นพายเป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพายแบบชาวนานะครับ มันจะอร่อยแต่มันก็จะต้องตัดแบบนี้นะครับ ดูดีไหม
ดูดีมาก
แล้วเราก็กินแบบนี้แหละ
ถ้าไม่ปอดจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ปากลวก เพดานไหม้ เพดานลวกนี้ผมเป็นบ่อยมากอะ อืม นี่แหละ อร่อย ถ้าท่านผู้ชมอยากกินที่ความรู้สึกแบบเปียกๆนะ ตอนที่ทำไส้อะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปสักสองช้อน มันจะช่วยให้แบบมันเป็นน้ำแบบเหนียวๆหน่อย แต่ผมไม่ค่อยชอบผมชอบกินแบบนี้ รสชาติที่เราจะได้ก็คือมันจะมีกลิ่นหอมของเนื้อกับเครื่องเทศที่เราใส่ไปไทม์กับโรสแมรี่เนี่ยเราก็จะมีแบบผักอย่างแครอทกับถั่วลันเตาเนี่ยที่มันช่วยแบบทำให้มันเป็นเหมือนแบบไส้พายทั่วไปอ่ะแต่คือพอมันมีมันบดเราเนี่ยที่มันเป็นเหมือนแป้งพายอ่ะแทนที่เป็นแป้งพายเป็นมันบดเนี่ยมันก็จะมีรสชาติแบบมันๆของมันบดผสมกับชีสที่เราใส่ไปนมและเนยที่เราใส่มันก็จะแบบหอมๆอร่อยอร่อยกินง่ายๆสบายๆใครไม่ชอบกินพายกินได้อ่ะ
ดูจากควันในกล้อง
อืม อร่อยมาก happy ยิ่งเก็บไว้ในตู้เย็นนานยิ่งอร่อยอ่ะเก็บได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยกินเย็นๆยังได้เลยครับดูควันเนี่ย สวยป่ะ
นึกนึกว่าอยู่ที่ดอยอินทนนท์หรือดอยอะไรสักอย่าง
ใช่ไหม ของส้มก็เสร็จแล้วนะ อืมพอดีอ่ะอืมอร่อยจริงท่านผู้ชมลองทำได้นะครับมันไม่ยากนะครับง่ายมากเลย จริงๆเราถูกมากนะมันฝรั่งรวมกันก็ประมาณร้อยหนึ่งเนื้อก็ประมาณสี่ร้อยไม่ถึงอะสามร้อยห้าสิบก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบผักก็มันไม่แพงอะนะครับก็ตีไปอีกร้อยหนึ่งแล้วกันก็เป็นห้าร้อยห้าสิบเนยนู่นนี่อะไรคุณน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับประมาณหกร้อยแล้วกันรวมทุกอย่างเลยแต่กินได้เยอะมากนะ แปดคนใช่คุ้มนะครับลองทำดูนะครับไม่ยากและอร่อยด้วยนะครับช่วงนี้หมูแพงกินนี้ดีกว่า อืมถ้าคุณจะเอาเกรวี่ใส่เอาซอสอะไรใส่กินอร่อยหมดเลยครับลองดูนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Tonight it's electric. I get lost in Every time. It's electric. Can you feel it? It's electric. Intoxicated by.